สวัสดีค่ะ ปอปอนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะอยู่กับกิจกรรมนะคะ ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ กิจกรรม Pirate นะคะ เป็นดัน Pirate ตอนแรกปอคิดว่ามันจะแบบไป co กับดันเน Pirate อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่นะ เป็นดันที่ถูกแยกออกมาเป็นเอกเทศนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าถูกแยกออกมาอีกเป็นอีกดันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือถ้าออนไลน์เกมครบ1ชั่วโมงนะคะ จะได้รับในส่วนของกุญแจเข้าดันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดรายละเอียดกิจกรรมสักครู่หนึ่งนะคะ ชื่อกิจกรรมก็คือ Pirate Treasure Hunt นะคะ ก็คือเป็นการล่าสมบัติของโจรสลัดนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัวน้องหลอดก็คือได้ทำการออนไลน์ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็นี่มันจะอย่างนี้ เดี๋ยวปอขออนุญาตไปเมาส์กับช่องแชทก่อนนะคะ <laughs> พอดีว่ากิจกรรมตกปลานะคะ ไม่ค่อยถูกใจสายแชทเท่าไหร่ <laughs> กิจกรรมเก่ามันก็เป็นอย่างนี้หรอ กิจกรรมเก่าไม่เป็นนี่ใช่ไหม เดี๋ยวเอาไว้คุยกันใน stream นะคะ เรื่องตกปลา วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอยู่กับ Treasure Hunt ก่อนละกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าออนไลน์ครบ1ชั่วโมงนะคะ จะได้รับ Caribbean Seal Ticket นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบัตรเข้าดัน ซึ่งทางทีมงานนะคะ ก็บอกมาว่าตัวนี้นะคะจะ มอนตามเลเวล เพราะฉะนั้นปอจะกดแค่ buff ละกัน ปอขี้เกียจกินชานะคะ ตอนนี้ก็ 277 นะ เปิดฉายาด้วยละกัน โคโลนิว เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะคะ โอ้ ตัวดันหายไปนะคะ แล้วก็สามารถเข้าดันได้เหมือนอาร์ตเลยนะคะ คิวบาร์ มีใครตอนแรกอ่านคูบ้าไหมคะ <laughs> โตขึ้นมาหน่อยถึงได้อ่านคิวบาร์นะคะ โอเค อู้ ปลาหมึก อ๋อ อันนี้คือเราสามารถมาเจอเพื่อนในนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องมอน ว่าแล้วเชียวไม่มีลายเซ็นนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะเปิดไว้แต่มือที่เราจะใช้นะ ลองดูจิ มอนตามเวล โอเค 173 นะ ปลาหมึกพวกนี้ โอ้ โหโหโห skill ตัวขี่ไม่ตรุย โอ้ อาเธอร์ก็ไม่ตรุย
To the end, Don. No one lives forever.
คือมอนถึกนะคะ มอนถึก แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่ามันโดนตีเท่าไหร่นะ ชึบ อ๋อ โดนตีไม่แรงนี่ แค่มอนถึกเฉยๆนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าน้องหลอดเนี่ยเป็นตัว เขาเรียกว่ายังไงดีนะ เป็นตัวแบบ ตัวผีนะคะ มีไว้เป็นส่วนร่วมในกิจกรรมเพียงเท่านั้นนะคะ drop อะไรมาบ้างวะ drop สมุด EXP แล้ว1เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัวหลักของใครหลายๆคนก็อาจจะเล่นง่ายกว่านะ
Escape my arrow? Do you think you can escape my arrow?
เปิดเสียงเกมให้ดังกว่านี้หน่อยจัง อ๋อ drop เหยื่อนะคะ แล้วก็ Pirate Gold Coin
The hunt begins.
นี่ เดี๋ยวเราไว้อธิบายกันอีกทีนะคะ ว่าเหยื่อกับเหรียญพวกนี้เอาไว้ทำอะไรกันบ้างเนาะ
I will fight for you.
แต่มอนเอาเรื่องเหมือนกันนะ มอนเอาเรื่องเหมือนกัน เหยื่อตัวนี้เป็นกิจกรรมตกปลานะคะ แล้วก็อันนี้จะฟาร์มคล้ายๆกับดันอาร์ตนะคะ ก็คือ ตัว monster เนี่ยจะ มีอยู่เรื่อยๆนะคะ คือเราฟาร์มในระยะเวลา 30 นาที ฟาร์มได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีกำหนดว่าคุณจะต้องฟาร์ม 1 ชั่วโมงคุณจะต้องฟาร์มให้ได้แบบ 100 ตัวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือฟาร์มได้เท่าที่กำลังเราจะไหวใน 30 นาทีนะคะ
I will fight for you.
กูสาหนีจากดันอาร์ต <laughs> ต้องมาลงดันนี้ very good ในนี้นะคะก็จะ drop เป็นเหยื่อกับ เหรียญเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ปอฟาร์มเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่า
Think you can escape my arrow? Welcome
กิจกรรมนี้มันสามารถแลกอะไรได้ที่ไหนนะคะ แล้วก็แลกอะไรได้บ้าง แล้วก็เราควรจะแลกอะไรก่อนอะไรหลังเนาะ เดี๋ยวปอแบบ กด buy auto buy auto ก็จะหมดนะ น้องลุมด้วยอ่ะ
Welcome to the Amazon.
<laughs> ปอเพิ่งโดนมอนลุมมานะคะ
Escape my arrow?
38 เหรียญ ลุม3อย่างน่าชื่นตาบาน โห แล้วมอนครบ9ตัวเลย
I will fight for you.
อ๋อ อย่างนี้ ต้องพกกวนอูเพิ่มนะ พกกวนอู พกเก้าหางนะ ถ้าใครมีก็หยิบใส่ฟอร์ไว้นะคะ พอดีว่าตัวนี้ปอมไม่ได้ทำมาเพื่อฟาร์มไง <laughs> ลำพังพาฟาร์มมาเพื่อแบบออน เอาของกิจกรรมก็พอแล้วนะ ถ้าในเมื่อพอแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันว่า NPC ตัวที่ใช้แลกของอยู่ตรงไหน แล้วก็กิจกรรมนี้มีอะไรน่าแลกบ้างนะคะ เดี๋ยวปอปิดคลิปแล้วปอค่อยมาฟาร์มเพิ่มก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน กุญแจนี้นะคะ นอกจากได้จากออนไลน์ทุกๆชั่วโมงแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้เรา warp ไปที่ gate นะคะ เพราะว่า NPC ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะอยู่ที่ gate โรมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไปไปมาๆนิดนึงนะคะ นี่ Pirate Big Fan Votello แน่นอนค่ะว่าตัวกุญแจเนี่ยซื้อได้วันละ 2 อัน อันละ 200M นะคะ พูดง่ายๆก็คือ 400M มาซื้อกุญแจนะคะ 1 วันควรมาซื้อเอาไว้นะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอา Pirate Coin นะคะ มาแลกของ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Mercenary Pirate นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Mercenary Skin ก็คือเป็น skin ของ Pirate นั่นเอง Neo นะคะ พูดง่ายๆคือกิจกรรมนี้ทั้งกิจกรรมเนี่ยจะได้รับแค่ 14 วันนะคะ เพราะว่าจะแลกได้ 2 ครั้งไม่มีการ reset เนาะ Auto Battle 7 วัน แลกได้ 3 ใบ 7 3 21 21 วันไม่มีการ reset สมมตินะ ถ้าสมมุติว่าเราตัด 2 อันนี้ออกไปเนาะ เราก็จะใช้ อันนี้ใช้ 3,000 อันนี้ใช้ 1,500 4,500 และ skill Pirate อันนี้ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องไปหาแลกนะคะ เพราะว่า Pirate เนี่ยหนึ่งเลยคือเราสามารถฟาร์มจากในเกมได้ไง แค่เปิดดันเนให้เข้าแจ็คแป๊บๆก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปหือไปอือกับมัน แต่ว่าสำหรับปอสิ่งที่น่าสนใจก็คือใบนะคะ Mercenary คูปองนะคะ เป็นใบเลเวลสำหรับการอัปเกรด Mercenary เป็นเวล 165 นะคะ แล้วก็เวล 180 แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไอ้ใบตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเขาเรียกว่ายังไงอะกด มันบอกว่าเป็นเลเวล 165 ก็จริงใช่ไหมคะ แต่ว่าเราสามารถกดได้ถึง 166 นะคะ แน่นอนว่า 180 เนี่ยก็สามารถกดได้ถึง 181 เนาะ Summer Fever Random Box เฮ้ยเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวปอมาเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็จะเป็น Craft EXP License นะคะ 450 เหรียญเลยเหรอโหแพงจัง อันนี้เป็นใบกันมอนลุมนะคะ แล้วก็ Worklord แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของกิจกรรมนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ นี่เป็นแฟชั่นนะคะ เซ็ตหอยไม่แล <laughs> เซ็ตหอยไม่แลนะคะ เป็น beach hat จะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน อันนี้นะคะ จะเป็นตัวขี่หอยนะคะ
My bow is ready.
Decoration อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปีกนะคะ อันนี้จะเป็นปีก
Go ahead, pick a target.
แล อัน นี้จะเป็นปีกไม่
Go ahead,
แลนะคะ
pick a target.
แล้วก็ชุดนะคะ ชุดน่ารักนะ
Bow is ready.
ทำเล่นไปนี่ชุดสีชมพูนะคะ แล้วก็คู่กับหัว
Bow is ready.
นี่คู่กับหัวนี้นะคะ จะเป็นเซตไม่แลทั้งเซตนะคะ ใช้ทั้งหมด 3,500 7,000 ใช้ทั้งหมด 14,000 เหรียญนะ 14,000 14,000 เหรียญนะคะเก็บกันตาแหก <laughs> ฟาร์มกันตาแหกนะคะสำหรับนะสำหรับการเอามาแลกเซตหอยไม่แลแต่ปอยังคิดว่าปอโชคดีนะ ที่ว่าตัวหลักปอตัววุ้นทวารเหมือนจะขาดแค่2ชิ้นนะคะ ขาดแค่หัวกับปีกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันจะอยู่ในกล่องไอ้นี้ปะกล่อง 45 ทองของเกตโลมใช่ไหมมันจะอยู่ในกล่องนี้นะคะนี่ Sea Beach Box เพราะฉะนั้นปอก็เลยได้มาจากกล่องนี้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ฉันก็จะฟาร์มเท่าที่ฉันจะทำได้นั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปอขอตัวไปฟาร์มให้ครบ100เหรียญก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไอ้กล่องเนี้ยข้างในมันจะมีอะไรบ้างเนาะ ว่าเราจะสุ่มได้อะไรกันบ้าง ในที่สุดก็จบ 30 นาทีนะคะ รู้สึกเหนื่อยอ่อนมาก แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้ปอฟาร์มแบบ ฟาร์มไปด้วย ดูหนังไปด้วย ฟาร์มไปด้วย แชทไปด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้ตั้งใจฟาร์มเต็มที่นะคะ แล้วก็ตัวน้องหลอดเนี่ยก็ฟาร์มประมาณ 2 turn จบนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวหลักบอกว่า 500 ขึ้นน่าจะได้อยู่นะคะ แต่ว่า ดันมันน่าเบื่อมากเลยอะ ถ้าลงดันนี้นะ ไปลงดัน art ดีกว่า <laughs> ดัน art ยังได้กล่องได้อะไรนะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นกิจกรรมเราก็แบบเข้าใจได้นะ เดี๋ยวเรามาลองแลกกล่องกันดูละกันตามที่ปอบอกไปนะว่าในนั้นมันจะมีอะไรบ้าง ขอให้ทุกคนจับตาดูกันให้ดีนะจับตาดูกันให้ดี เพราะว่าเหมือนหน้าเว็บไซต์จะไม่มีบอกนะ 1 2 3โอ้ ไอ้นี่มันกล่องสุ่มหัวนั้นนี่นะ <laughs> กล่องสุ่มกล่องตกปลาค่ะ ก็ได้เป็นไอเทมเดิมๆนะ ก็เรียกได้ว่าแลกแฟร์ครบเมื่อไหร่ก็ bye bye กันทันที <laughs> บอกเลยนะคะว่าไอ้ของยิบยิบย่อยๆอันนี้ปอไม่เอานะคะปอจะเอาแค่แฟร์2ชิ้นที่ปอขาดนะคะนั่นก็คือ ปีกกับหัวนะคะ ได้2ชิ้นนี้เมื่อไหร่นะคะ อย่าได้พบอย่าได้เจอกันอีกเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะสำหรับใครที่ยังแลกไม่ครบก็สามารถลงดันแลกได้นะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตั๋วจะได้วันละ3ใบก็คือ login 1ชั่วโมงนะคะ ระบบจะส่งมาให้ทางเมลนะคะ แล้วก็สามารถมาซื้อได้ที่ NPC นะคะ 200M วันละ2ใบนะคะสำหรับใครที่แบบว่าแฟชั่นยังไม่ครบนะคะ ก็สามารถมาซื้อได้ทุกวันนะคะ แต่ก็กะจำนวนดีๆแล้วกันนะคะว่าเมื่อไหร่เราจะได้ครบอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องซื้อเกินไง ดันมันไม่ได้น่าลงนะ ดันมันน่าเบื่อมาก <laughs> น่าเบื่อจุดๆ โอเคค่ะ อันนี้ก็ เป็นกิจกรรมอะไรแล้วนะ <laughs> กิจกรรมชื่ออะไรแล้วนะ Pirate Treasure Hunt นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราต้องลงดันฟาร์ม คล้ายๆกับดันอาร์ตเนาะ ในดันก็จะมีเหรียญกับเหยื่อดอกเหยื่อก็เอาไปตกปลาอีกทอดหนึ่ง โอเค วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ